รถน้ำมันนะครับนี่ รถตู้ไฟระเบิดนะครับเออไฟไหม้นะครับนี่ ที่หน้าแมคโครเลยแมคโครมาหน้าโรงเรียนตันติวัฒน์ครับ โอ้ไฟลุกมากเลยครับ น่ากลัวครับแหกโค้งมา ลงฟาน พอดีเลย รถดับเพลิงยังไม่มาครับนั่นนี่ไฟลุกมากเลยครับสำคัญเลย โอ้ สุดยอดเลยครับ รถตู้ไฟไฟครับ
เราเราไม่เราไม่ไหวเนี่ย
แต่ว่าคน คนออกมาได้แล้วนะครับ คนออกมาจากรถได้นะครับ นี่น่าจะระเบิดนะครับแต่เดี๋ยว
นายอย่าเว้นไม่ไปคนละไป เอาพี่ เมื่อมาเรียกรถโรงพยาบาล
รถพยาบาลมาทำเพื่อก็รถดับเพลิงเนาะ
โอ้เดี๋ยวไป
โอ้
ฮัลโหลค่ะพี่คะอ่าน้องเข้าได้กี่โมงอะคะ
ร้อนมากเลยครับร้อนมาถึงนี้เลย น่าจะระเบิดครับ โอ้ย
อ๋อค่ะพี่เดียวไปเอาหมอมงให้น้องก่อนที่ต่างไปโลตัส
ไม่ทันแล้ว ฮะ
ต่างไปโลตัส
ทางไฟโลตัสตรงโน้นนะไม่โครเลยบอกครับ
ไม่ใช่เขาไม่ได้มาส่งนี่
อะไรอ่ะ
เออน้องเขาเหมาว่ากันเลย
โอ้เหมาอะไรเลยลูกครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เหมาก็ได้ค่ะตอนนี้อยู่ในตลาดแล้ว
ลบก่อนเลยครับระเบิดแน่นอนครับตัวเดียวโอ้ระเบิดแล้วครับ
โอ้ค่ะค่ะพอดีรถ เขาชนนะคะพี่ตรงนี้หน้าแมคโคร
รถมารถไม่มาเลยครับรถไอ้ย่าน่ากลัวมากเลยครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยออกมาเอาก็ได้ค่ะประมาณกี่โมงได้อะคะ
ยอดเลย โอ้โห
ได้ได้ค่ะค่ะ
ลงจากพันนะครับลงจากพันยกระดับนะครับ
ไปพี่
แป๊บนึงลงจากพันยกระดับ
ระเบิดเร็วได้ยินไหมเลยเดียว
โอ้เลยเนาะ
ไม่เลยต้องคันเราคนโน้มายังอะ
ควันมาถึงนี้เลยครับความร้อนนี่มาถึงนี้เลยคนออกมาแล้ว
โอ้ยอย่าไปยุ่งมันตาฟังไม่ได้มันนั่นก็เขาคนโน้มาก่อนนี่
คนออกมาแล้วคนนั้นปลอดภัย
เราคนนั้นน่ะที่ไปยืนชี้อยู่เลยเดียวอะ
นั่นแหละเพื่อนเขาก็มาอย่างเดียวกันก็มาแล้ว
เราไปเราดับเพลิงอยู่น้อยอะ มันผมไม่บานก็ได้ไหมแบบนั้นนั้น
ไม่บานไอ้บานไม่ไม่เลย
โอ้ตุเล่หนูไฟมาตรงนี้เลยหนูกอกลางนี้เลยหนู
ไม่จ่าย
หนูหนูตุเล่หนูติดติดยาเลยหนู ตันใหญ
รถดับเพลิง่ไม่มาที่นะครับนะ
จะต่อยเลยว่าหนูมันเสีย
ไม่ถึงวิก น่ากลัวจังครับ หน้าแมคโครตรงตรงครับ แมคโคร ลงมาจากสะพานยกระดับ ถนนลื่น รถดับเพลิงยังไม่มาครับ แต่รถกู้ภัยมาแล้วกันแล้วครับ ที่หน้าแมคโครตรงตรงครับ ทางลงสะพานยกระดับลงบ้านพอดีแล้วครับ ที่ม่านก็เลยเดี๋ยวจอดรถก้าวไปช่วยแล้วแต่ว่าดับไม่อยู่ครับ ดับไฟไม่อยู่เลย ครับ อันตรายกับฝนตกทางหรือลงจากบ้านบอดีลงบ้านบอดี ไม่รู้ว่าเป็นโพยางระเบิดไหม รถน้ำรถน้ำมันอีกคันหนึ่งไปแล้วครับที่ลงมาช่วยต้องออกอ้างก่อน ไม่แน่ใจว่าเป็นรถแก๊สว่ารถน้ำมันน่าจะเป็นรถแก๊สกับประตูไฟไฟแต่ว่า เป็นประตูไฟไฟครับน่าจะเป็นรถแก๊สครับโอ้ระเบิดแล้วครับ ระเบิดแล้วน่าจะเป็นรถแก๊สครับ รถตุกแก๊สกับรถตุกแก๊ส รถขนส่งแก๊สกับ
ครับอยู่ไหนไม่
ไม่ไม่ออกมาแล้วครับพี่
สั้นนะ
ครับ
ดีเลยนะ
ผมขับออกมาแล้ว คนปลอดภัยครับ โอ้ระเบิดแล้วครับ อันตรายจังรถดับเพลิงไม่มาที่ครับแต่ว่ารถดับเพลิง จ่าจังรถดับเพลิง ไปประทานไปยัง นี่ผมออกมาประมาณเกือบหนึ่งกิโลครับ
ไม่มาก่อนเดียวเดียวเลยนะ
นี่ผมเบรกกูเดียว
โอ้พี่ตามนั่งมาครับ
ผมหัวบ้านเดียว
ตึง อ๋อ อ๋อ
เร็วมากมาเร็วมาก
มามันแค่ได้เลยแต่มัน
พี่ไปเลยลูกแป๊บเออ
ไป พอเรา
นี่รถตุกแก๊สครับพี่
มัน
อ๋อน้ำมันนะครับ
น้ำมันนะเราไป เดี๋ยวเราดับลงอยู่เนาะ
แล้วนี่มีมีมีที่ระเบิดไหมพี่นี่ มีที่ระเบิดไหมน้ำมันมีน้ำมันไหม
แม่เขาเรียกมาแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเราโด่งบ้านเลยเดี๋ยวจะไม่เหลือเนาะ
ไม่จ่ายก็ดูนี่เลย ไปเลยลูกคนที่ อ๋อนี่ของป้าทองพี่ อ๋อ น่ากลัวรถน้ำมันนะครับไม่ใช่รถแก๊ส ศึกษามาว่ารถเก๋งรถเก๋งปาดหน้า รถเก๋งปาดหน้ารถน้ำมันครับ รถเก๋งปาดหน้า ช่วงลงจากผ่านบอดีครับถึงรถเก๋งปาดหน้า นี่รถติดมาร์กเลยครับนี่ รถติดมาร์กครับ ก็ที่ควรมาร่วมกันนะครับแต่ว่า โอ้ระเบิดแล้วครับ โอ้นี่แหละ เรียบร้อยเลย
รถน้ำมันแต่แค่
ความร้อนมาถึงนี่เลยครับ
ตะแก๊สมาจอดอยู่ไหม ตรงนี้ก็ไม่รู้แค่
นี่ความร้อนความร้อนมาถึงนี่เลยครับ
ครับ ซึ่ง
ป่องก้นเลยผม รถน้ำมันครับ ถุงตรงครับถุงตรง รถดับเพลิงยังไม่มาเลยครับรถดับเพลิง จ้าจัง มูลนิธิกล้ามากับอยู่แก่ๆ สยามมูลนิธิสยาม ปีนใช้รถดับเพลิงไม่มาก็เป็นปีน ดีนะครับคนปลอดภัยคนออกจากรถได้รถ พังจะได้เลยครับ นี่ขนาดตรงนี้ไอรอนอย่างทึ่งเลยครับ รถน้ำมันครับ ครับรถรถปาดหน้ารถปาดหน้ารถน้ำมัน
กันแม่ก่อยเรา
มามามันรวนครับมันรวน ครับก็ไม่อัน
คนไม่ยกรถ
ก็ไม่ก็ไม่กล้าไปเลย
รถทุกน้ำมัน
ยังอยู่มาลาวตุน คนขับปลอดภัยครับคนขับพอจะรถได้ครับ ตีหน้าไม่กลัวตรงๆครับ ย่า น่ากลัวครับตอนดับสงกรานต์เลยครับนี่
ไม่สั่นเลยไม่เตะ
หมดแล้วครับทางกัน ความร้อนมาถึงนี้เลยครับ
มันจะเป็นเรื่องเก๊ก
โอ้เลยไฟนู้นครับ โอ้ พยายามรถดับเพลิงจ้าจังเดี๋ยววะ ไปน้อยคุณก็รถดับเพลิง ไม่ได้เต้นไว้อยู่เลย มีแต่รถมูลนิธิ นักผมวะ ตูเป็นระยะระยะครับ
ผ่านผ่านไม่ได้ ผ่านไม่ได้
โอ้ตูแล้ว นัวมาแล้วรถดับเพลิง หมดแล้วมาถึง ยัง ก็ดีว่าไม่มากครับแต่ว่า นี่ขนาดผมยืนอยู่ประมาณ แปดร้อยเมตรกับเกือบแปดร้อยเมตรความร้อนนี้ยัง ถึงเลยครับประมาณเกือบแปดร้อยเมตรครับ ดีนะครับผมครับออกมาจากรถตัน เมื่อกี้นี่ครับเพิ่งพลิกเมื่อกี้ครับผม รถติดนะครับนี่ใช่นี่รถติดนะครับ รถดับเพลิงมากันเดียวครับ ตัวลังก้าวลังหัวอยู่เลยครับตอนนี้นู่นครับอย่างตัวลังก้าวลังหัวอยู่นู่นเลย ช่วยไม่ได้ครับผู้ใหญ่ก็ไม่มี ไม่มีน้ำครับผู้ใหญ่ไม่มีน้ำ โอ้ ไฟลุกมากเลยครับ มือที่ไม่จัดรถให้รถดับเพลิงได้ก้าวเลยครับไอ้ยา โยนรถมาก็ได้ก่อนจริงลงมาแล้วนะอีกคันหนึ่งของเทศบาลทุ่งสงนะครับ ของเทศบาลเมืองทุ่งสง มาแล้วครับ ของพ้นเลยผม วันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เวลาสิบสี่นาฬิกา สิบนาที ขับรถก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถนนว่าง ฝนตก นี่ใส่กันนู้ไม่ก้าวกับรถดับเพลิง อยู่ว่างจังกันนู้ แต่เมื่อวานเลยนะกับนาเราว่า ได้แต่แต่แรง <laughs> ไอ้นู้นเขาเขา เขาฝึกมากับ ไหวก้าวได้ประมาณไหน ก้าวได้ก้าวไม่ได้ประมาณไหน เขาประเมินสถานการณ์อยู่กับ ที่แมคโครกับแมคโครถุงส่ง โอ้ตอนนี้ผู้กลากับตำรวจถุงส่งกับผู้กลา โอ้ ร้อนครับร้อนมากเลย ได้กินไอ้น้ำมันเลย เห็นดูพี่บ้านู้นแล้วครับที่แกเดินมา แกลงไปช่วยเพื่อนครับ ลงไปช่วยเพื่อนเอาตั้งดับเพลิงลงไปช่วยชีดแต่ว่า ชีดไม่อยู่ครับ ระงับเพลิงมันไม่ได้ถึงกับกล้วยมันก็ลุกมาก เห็นดูแกล่ะแกไปช่วยเพื่อนแก มากันร่องกัน โอ้ตอนนี้ลงเกาะกลางแล้วครับความร้อน แกวิ่งลงไปช่วยเพื่อนแกครับ พี่บ่าวนี่วิ่งลงไปช่วยเพื่อนแก แต่ว่าไปดับได้ได้ตั้งดับเพลิงร่องตั้งเอาไว้ไม่อยู่ครับ ไฟมันก็ลุกมาก รถน้ำมันรถน้ำมันครับ กับโควิดก็น่าจะหมดไปครับเนี่ยครับโป้แล้วครับโป้โควิดกันแล้วครับ นี่ตอนนี้ก็กำลังฆ่าเชื้อโควิดครับ เนี่ยพี่บ่าวนี่ครับที่ครับที่กูกันมาครับแกลงไปช่วยเพื่อนแกครับ ครับคุณครับปลอดภัยครับผม
กันเอง
รถรถเก๋งปาดหน้าครับรถเก๋งปาดหน้ารถน้ำมันครับ
เย้เย้
โอ้ระเบิดลาวครับ อืม ตรงร้านเจ้าของรถการครับ เดี๋ยวผมแลกรถผมก่อนครับแต่ว่า เพื่อเผื่อเอาไป รถน้ำมันครับผม หน้าแมคโครถุงตรงครับ รถติดมากเลย นี่ดีนะครับกล้วยไม่มาลูกเตะหน้าปั๊มน้ำมัน นี่รถดับเพลิงมาเมื่อ กล้วยลูกมากเลยครับแล้วในรถดับเพลิง ไม่จีดไม่ทำมันเลย ตัวจีดนำไม่ตึงว่ะ อ๋อนู้นมาแล้วครับอีกหนึ่งคัน หลวงปู่ครับนะ อ่าพนักงานหลวงปู่เล่อยู่กับส่งรถดับเพลิงมาทักกันนะครับหลวงปู่นั้น ติดเกตีว่างครับ ส่งรถดับเพลิงมาช่วย ช่วยกันก่อนนะครับ ส่งรถดับเพลิงมาช่วยกันก่อนก็หลวงปู่ครับ ช่วยช่วยกันครับคนไทยด้วยกัน อ่านู่เหลือมชี้แล้วครับ กันเกี้ยวยังไม่ทำงานที่ครับกันเกี้ยวแต่กันแดงทำงานแล้วครับตอนนี้ เอานี่ของทหารครับ การเราไปเจอทหารอยู่บนนู้นครับแต่น่าจะจีดไม่ตึงครับ ไม่รู้ขึ้นไปทำปืนบนนู้นแต่ว่า โอ้ระเบิดแล้ว คนปลอดภัยครับคนออกจากรถได้ครับเพื่อนเขาเข้าไปช่วยครับ ฝนตกกันแล้วครับต้องขับรถระมัดระวังนะครับ ช่วงลงผ่านยกระดับช่วงลงสะพานบอดีครับ ป้าเลยน้องนิวกลางกลางเต้นน้องนิวเลยน้องส่งทหารมากวนเลยไม่ไกลกันครับกับเต้นน้อง หน้าตันติวัฒน์เลยครับ ที่แมคโครครับที่แมคโคร ร้อนครับไอ้ร้อนมาถึงนี่เลยครับ อืมก้าวไม่ได้เผื่อนี้ความร้อน เดี๋ยวตัวดำหมดก้าวไป มาผมไม่อยากแต่เล็กนี่ผมใต้ใต้เล่จนไม่เล่อย่าเล่มันเลย ขอบกลัวตัวจอนครับ ถ้าว่าต้นไม่เล่ก็ต้นโอไปเลยครับขอบกลัวตัวจอ ผมใต้ต้นเล่แล้วต้นยัง พิมพ์ไม่ไกลช่วยเรา ผมไม่ตาแต่แรงเพื่อดูแล้วครับว่าก็ทำงานเป็นระบบ ขอบกลัวตัวจอถ้าว่ากองใจได้ก็ตัวข้าเบื่อผมได้เลยนะ รถน้ำมันครับรถน้ำมัน มีรถปาดหน้ากับถึงการเสียหลักกับผม ใช่ครับหน้าตันติวัฒน์ครับ ไม่ใช่ติดบ้านครับรถ รถเสียหลักกับรถน้ำมันเสียหลักถึงกา ไฟไหม้ครับ หน้าตันติวัฒน์กับผมหน้าตันติวัฒน์ หน้าแมคโครครับหน้าแมคโคร อ๋อตำใหญ่มาแล้วครับตำใหญ่ อ๋อตำใหญ่มาแล้ว เครื่องก็เริ่มเริ่มลดลงแล้วครับเริ่ม โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้ลูก อยู่ในรถครับผม ไฟก็เริ่ม ลดลงมาแล้วครับนี่รถดับเพลิงเข้ามา สามที่กันแล้วครับ อ่ากันเกี้ยวก็เริ่ม ชีดแล้วครับ กันเกี้ยวเริ่มทำงาน ทำใจกำลังเข้าไปส้มตบครับ คันที่ปัดหน้านี่ผมไม่แน่ใจครับเลยเดียวแต่เพื่อนเขาที่ลงมาช่วย รถน้ำมันด้วยกันครับเขาบอกว่าเป็นรถเก๋งกันที่เก้าครับ ที่หน้าแมคโครนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมผมก็หยุดไว้แค่นี้ก่อน